สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้อง
เยี่ยมพะเลาะจ้ามื้อนี้พะเลาะเขาป่าพะกูดเด้อจ้าเก็บผักธรรมชาติจ้าอยู่ข้างไห้ยางจ้า ให้ตาเพชรผู้เก็บจ้าพี่น้องหาผักไปต้มกินเที่ยงก็จ้า เก็บ
หาลุยป่าเก็บผัก
นี่ ป่าผักธรรมชาติจ้าพี่น้องไปเก็บนี่ตาอย่าเอาอันนั้นนั่นเด้อ บอกตาเพิ่นหาแต่งอกมัน กับนั้นมัน สิได้บ่จะหาเบิ่งตา เก็บว่าพอจะได้ต้มแล้วจ้ะ
เนี่ยยังใต้
เขาบ่มีก็ไปสวนพุ่น เก็บว่าไปต้มกินเที่ยงจ้ะพี่น้อง ยายบ่ค่อยได้เข้าป่าหาเห็ดดอกจ้ะช่วงนี้มันก็มีแต่เห็ดกอจ้ะ ยายเลี้ยงงัวอยู่ไร่จ้ะ หาเก็บผักธรรมชาติมาต้มกินจ้ากินกับตำส้มกับตา เขาบ่มีก็ขึ้นไปเทิงพุ่นตา บ่เป็นตาขึ้นไปเทิง เก็บว่าพอแต่ได้กินแล้วจ้ะ เอาหลายก็กินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง มาหาคลิปเก็บผักเก็บหญ้าพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะธรรมศาสตร์อยู่ไฮ่ยางจ้ะ
ขยับขยับ ขยับขึ้นมา
ทางลงเก็บผักจ้ะพี่น้อง พังนั้นก็ให้ยางจ้ะ พังนี้ก็เบิกไข่ให้ยางจ้ะพี่น้อง เบิ่งคลิปน้ำไห้น้ำสวนบานๆไปสิละเนาะจ้ะ เฮ็ดก็ว่ายเลยจ้ะพี่น้องบ่มียายยายก็เลยบ่อยากไปหาจ้ะ มันออกใหม่ก็จะยายสิไปอันอัปเดตให้เบิ่งจ้ะว่าออกเฮ็ดหยังออกเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็มาอยู่ไห้ยางจ้ะเลี้ยงงัวจ้ะเก็บผักเก็บหญ้าต้ม บ่ต้องซื้อกินจ้ะพี่น้อง ตะพูนตาชนนั่นน่ะ หกหลายบ่อยเพิ่นเข้าไปหกหกเพิ่นก็ยังเข้าหกพี่น้องเอ้ยจะบ่เห็นหันหัวเพิ่นเห็นบ่ได้แต่นี่ มีแต่น้ำจ้ะเป็นค่ำจ้ะ เก็บสวนทางให้อันคอยโบเพิ่นบ่มีบ่ อุ้ยน้ำมันหลายพี่น้อง สิเดินไปเก็บบนใหม่ได้น่ะจ้ะหก หกหกย่านจ้ะพี่น้อง หกแห้ง เก็บต่อจ้า อยู่คู่สาจ้ะ
โอ้ยมื่นเกิด โอ้ หัวเกิดนี่
เก็บผักธรรมศาสตร์จ้ะ มื้อนี้จ้ะปลาค่ำจ้ะหกสำได้พี่น้องว่ามีแต่ปลาประกุดเบิดเด้อจ้ะ หน้าแรกนี่เพิ่นมาหมุนเก็บเด้อจ้ะนี่ นี่ตัวนี้งอกงอกมันเถย บ่เห็นเนาะนี่ ตาเพิ่นลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย เก็บโลดข้างหลังน่ะเงาะบ่เห็นบ่น่ะ นั่น เบิ่งในตาเพิ่นสิปีนขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้องบัดนี้ ปกติผักหนามก็หลายเด้อจ้ะนี่มันโหกแห้งจ้ะ นี่ทางนี้ พี่ตาทางพี่ เกี่ยวยัง ถามเพิ่นบ้านเพิ่นจ้ะ เพิ่นอยู่ไร่ยางคือกันจ้ะ กับยาย เก็บอย่างได้จ้ะพี่น้อง โคแข้งจ้ะ และตะลุนตอนเก็บแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปลายจ้ะมันอยู่จ้ะบ่เก็บบ่หลายเนาะจ้ะเก็บพอแต่ได้ต้มจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะจ้ะยายเอ็มพาเลาะ พาว่าอีกสองทางหนึ่งเด้อจ้ะ